ผมไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงใช่เลยครับ Dead by Daylight Mobile NetEase มาแล้วครับ เวอร์ชั่นมือถือฮะ รอคอยกันมานานนะครับผม แม่เคยเล่นแต่ใน PC วันนี้มาในรูปแบบมือถือให้เล่นครับ เขาให้เล่นฟรี มีเหรอเราจะไม่ดาวน์โหลดมาเล่น ผมบอกเลยว่าวันนี้ Energy ผมเต็มที่มากครับ ผมจะเป็นทั้ง Killer และ Survivor The Best of Server ครับผมแต่ฟังก์ชันต่างๆ ก็ใกล้เคียงนะ เหมือนใน PC เลย โอเค เรามาเล่นกันครับ การแข่งขันด่วน ผมว่าตาแรกเนี่ยประเดิมด้วยการเป็น Killer ก่อนดีกว่าไหมรู้สึกอยากฆ่าคนมานานแล้ว <laughs> มันตลกอ่ะมันไม่ได้ดูมีความน่ากลัวเลยตัวละครเขาอย่างโหดกูพากซะตลกเลย โอ้โห มี perk เอ้ยเหมือนครับ แม่ เรียกว่าเหมือนในคอมเลยนะผมว่าเอ้ยใกล้เคียงดี เอ้ยชอบครับชอบชอบชอบโอเค นี่สารภาพเลยว่าผมยังไม่ได้ดู trailer เกมที่เป็นเวอร์ชั่นมือถือเลยนะ ได้มาใส่เลยฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัว gameplay เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ หลุมหายใจไม่ออกทำไมไม่หายใจเข้าอ่ะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป มา เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลย เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ ใกล้เคียงอยู่นะครับคุณผู้ชม มา Survivor อยู่ไหน อึดอัดมานาน อยู่ตรงนั้นใช่ไหมดูดีนะผมพอมีพื้นฐานฮะ เดี๋ยวเราต้องวางกับดักด้วยฮะ ดักมันไว้ก่อน นี่เอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า นี่หลังต้นไม้ แต่เอาจริงๆนะส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเล่น Killer หรอกฮะ แต่อยากลองดูเฉยๆว่ามุมมองการเล่นเขาเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบในคอมพิวเตอร์ไหมชอบเล่น Survivor มากกว่าชอบวิ่งหนีผีอ่ะ อยู่นั่นใช่ไหม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอภาษาอะไรของกูนะ <laughs> จะไปไหนจ้าน้องสาว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว แม่เก็บรายละเอียดและ detail ดีฮะ แม่การวิ่งไล่ฆ่าสาวน้อยที่มันดีจริงๆ ไปไหนแม่กระโดดข้าม มาดิ น่ากลัว <laughs> น่ากลัวแบบนั้นเว้ย แม่เร็วเหลือเกินนะแม่คุณจุกเร็วเหลือเกินแม่ <laughs> มึงจะเล่นแบบนี้ใช่ไหมจะกระโดดข้ามไปข้ามมาใช่ไหมพี่รู้นะ เดี๋ยวเล่นกับเขาหน่อยฮะ ฮันแน่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไปฮะแม่อยากพากแบบให้มันมีความน่ากลัวนะแต่แม่งติดตลกวะ <laughs> เป็นคนติดตลกฮะไปไหนจ๊ะ <laughs> แม่สาวน้อยแกเสร็จฉันแล้ว เป็นไงวิ่งไปทางนั้นเหรอฮะ ปกติเนี่ยผมเล่นผมไม่ค่อยเหนื่อยนะฮะเหนื่อยกับภาคกันแหละ <laughs> อย่างที่บอกไปว่าวันนี้ Energy มาเต็มครับจริงๆเนี่ยเล่นตัวแนว Killer ไม่ค่อยถนัดนะพูดจริงๆเลยฮะผมไปทาง Survivor มากกว่า โอเค อยู่ไหน ตายพวกแกต้องตาย มาดิ เอาตัวนี้ก่อนครับ โอ้โหวิ่งพิการแล้วน้องเอ้ยเสร็จพี่บอกเลยจังหวะนี้ปับเรียบร้อย มา นอนเป็นผักเอ้ยหยิบไปแขวน ไกลๆนี่เลยเอาตรงนี้แหละ แขวนไว้ <laughs> มันเป็นบทบาทนะคุณผู้ชมผมไม่ใช่เป็นคนโรคจิตนะ ภาค 100% งานไม่มีเข้าเลยครับ <laughs> หมายถึงงานภาค <laughs> อะไรของกูเนี่ยทีม Dead by Daylight ครับต้องการเสียงภาษาไทยเนี่ยเรียกผมได้นะฮะ <laughs> นี่ครับเอ้าอะไรอ่ะพี่ ไอ้นี่มันสายจุกไว้เฮ้ยท้าทายเหรอท้าทายเหรอเดี๋ยว อยู่ไหน บังอาจมาท้าทายเรา ชอบเหลือเกินชอบเหลือเกินนี่หมันไส้ถีบไปหนึ่งทีวายวายฮะ เคี้ยวไม่ได้ถีบไปหนึ่งทีอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเหอะนี่ ไม่โดนโอ้ยไอ้นี่มันเร็วฮะไอ้นี่มันเป็นงานครับมันจุกเร็วฟื้อเอาดิไปอีกทางหนึ่ง มาแต่งชุดอะไรของมึงเนี่ยจะไปงานแฟนซีที่ไหนเฮ้ยหมั่นไส้ไว้ท้าทายเหรอท้าทายเหรอฮะ โดนไปหนึ่งทีครับ อย่ามาท้าทายเฮ้ยนี่ถีบเขาให้ กว่าจะถีบได้เขาวิ่งไปครึ่งแมปแล้วครับ อย่างว่าฮะข้อเสียของ killer นะ เฮ้ยไป ตรงนั้นใช่ไหม ไม่โอ้โหแค่นี้กูยังไม่โดนอีก น้อยแน่ วิ่งตามซะเหนื่อย มาดิ ไม่ต้องคลาน ไปกับฉัน ฉันจะให้แกได้สัมผัสความตายไม่มีใครมาช่วยแกแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ปล่อยฉันนะ วันนี้ครับบอกเลยเหนื่อยแน่นอนครับ <laughs> ใส่เต็มที่ energy มาเต็มไม่ต้องเหลือเสียงไว้ทำงานอื่นแล้วครับใส่เลยฮะเกมนี้เหลืออีกแค่หนึ่งครับหมายถึงอีกแค่หนึ่งกูจะแพ้เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเล่นเกมไม่ได้หมายความว่าเราต้องชนะเสมอไปนะครับขอให้เรามีความสุขกับการเล่นมันก็พอนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะตลอดเนี่ยกูก็ไม่สุขเหมือนกันนะ <laughs> วิ่งเก่งนะพ่อหนุ่ม วิ่งเก่งนะเห็นนะน่า คิดว่าจะหนีผมพ้นเหรอฮะไปไหนโอ้โหฟันว่าวด้วยฟันอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วครับ โอ้โหวิ่งเก่งจังวิ่งเก่งจังฮะวิ่งเก่งจัง ไปไหนหลบเก่งจัง มึงเป็นญาติกับอีเซมโป๊กอะไปไหนละมันโอ้โหปิดใส่หน้าเห็นนะเอาปิดใส่หน้าไปไหนอะไปไหนมาดิมาดิโอ้ยขวางเหลือเกินไว้เฮ้ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเอ้ยโอ้ยกูเล่นโง่หรือมันฉลาดวะเนี่ยเดี๋ยวนะกูใช้คำพูดผิดไปเนี่ยโอ้ยช่างมันเถอะทำลายก่อนเฮ้ยโชว์ทำลายทิ้งหนึ่งทีให้มันกลัวครับมันวิ่งไปแล้วไม่ได้ดูกูโชว์เลยอะไรล่ะพี่ ตี มา โอ้ยโดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละนักจุกฮะนักจุกเฮ้ยกุดหงิดโอ้ยแม่งจับมันไม่ได้ระบายอารมณ์กับไอ้เครื่องนี้แทนแล้วกันไม่ถีบก็หนึ่งทีเฮ้ย วิธีการระบายอารมณ์ครับ <laughs> ไปไม่เป็นไรให้เขาชนะไปเถอะเดี๋ยวตาหน้าเราลอง Survivor ดีกว่าเราอยากวิ่งหนีผีบ้างครับ ไอ้ตัวนี้ตายแน่นอนฮะอย่างน้อยเราก็ฆ่าได้ครับคุณผู้ชมเราไม่จำเป็นต้องชนะตลอดไปฮะเกมนี้ขอแค่แบบว่าเราเห็นไอ้หมอนี่ตายฮะผมภูมิใจละ ช่วยด้วย เรียบร้อย วินาทีนี้ใครก็ช่วยเองไม่ได้นะฮะ เฮ้ยแต่ดีนะยังไม่เจอบั๊กเลยนะผมเล่นมาเนี่ย ดีครับดีครับถือว่าเปิดมาดีแล้วนะผมว่าหายากเลยครับ ไปไหนกันหมดวะเนี่ยสงสัยมันวิ่งออกไปแล้วมั้งเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเคโอเคโอเคเราลองวางกับดักเล่นไหมไหนๆก็จะแพ้แล้วอ่ะไม่มีอะไรต้องเสียแล้วครับวางเล่นหน่อยอ่ะ โอเค ผมปล่อยให้เฉยๆอ่ะผมต่อให้เขาไปก่อน ดูเชิงไงดูเชิงช่องอื่นไม่มีหรอกครับเล่นปั๊บโชว์เนี่ยต้องชนะตลอดผมเนี่ยเรียวจริงไงเล่นปั๊บอัดปุ๊บครับผมแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะฮะไม่มีการเฟกอะไรทั้งสิ้น แน่อยู่ตรงนั้นเอา เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรครับตาหน้า Survivor โอ้โหเรามีพี่น้องฝาแฝดเลยฮะ ผมข้องใจอย่างหนึ่งนะคือตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเหมือน beta ทดลองนะครับแต่ชื่อผมเนี่ยมีคนเอาไปใช้แล้วกูเลยต้องตั้ง JCB 2 เนี่ย ตัวละครเรานี่ใช่เลยครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ให้ตาย นี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ ฟังธรรมะธรรมโมบ้างดิ <laughs> ไม่เข้าเลย <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย มานะครับขอวิ่งหนีผีบ้างนะ มันแล้วฮะผมบอกเลยว่าผมจะวิ่งท้าไฟผีฮะ <laughs> ห้าวเกิน ถ้าวิ่งเก่งกังเก่งกังมากไอ้ผมชอบนะคืองานกราฟิกเวอร์ชันมือถือเนี่ยมันสวยไม่แพ้ฉบับ PC เลยนะแล้วผมคิดว่าใครที่ไม่เคยลอง Dead by Daylight เนี่ยคุณต้องมาลองโหลดเล่นในมือถือดูนะเพราะมันใกล้ความรู้สึกเหมือนกับทางคอมพิวเตอร์เลยนะครับตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นตัว beta อย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ว่าเซิร์ฟจริงๆเนี่ยเขาจะเปิดให้ดาวน์โหลดวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ทั้ง Android กับ iOS นะครับผมบอกไว้ก่อนเผื่อช่วงท้ายมันและลืมพูด <laughs> ไปฮะแก้ไปแล้วหนึ่งครับตอนนี้ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าผมรู้สึกว่าไปกันหลายๆกลุ่มเนี่ยมันปลอดภัยมากกว่าครับสวัสดีครับ ไปฮะอาจารย์แดงไม่ใช่ เห็นใครหัวขาวนี่กูอาจารย์แดงกีตาร์หมดแหละไม่ต้องชมว่าตานี้ทีมดีฮะประสานทีมกันดีสวัสดีครับอาจารย์แดง อาจารย์ ไปด้วยไปด้วยไปทุกคนครับพี่ ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยกันครับ3ย่อมดีกว่า1ครับช่วยๆกันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วครับ เร็ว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 รีบปั่นรีบปั่นซ่อมแซมซ่อมแซมไอ้นั่นวิ่งไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวดูต้นทางให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูยังไม่อยากช่วยมึงซ่อม โอเค เสียวๆครับคุณผู้ชมเอากดไม่ทันอีกโอ้โหระเบิดใส่หน้าขอโทษครับ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหมึงวิ่งล่อมันมาเลย โอเคโอเคตุ๊บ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  มันไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ยเหมือนมันไม่เห็นผมนะ โอเคโอเคเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนครับหลบตรงนี้ก่อนเนียนก่อนเนียนก่อน เดียดอยู่โอ้ยมาไวเหลือเกินโถพี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยมาแล้วอะมามึงมาเจอกูนะมาเลยมาวิ่งไล่กันมา คนจริงต้องวิ่งท้าผีครับหลอกล่อให้เพื่อนไปซ่อม โอ้โหเอ้ยดีอยู่ครับเหมือนเขาช้าฮะ ผมก็สบายเลยครับงานนี้ แต่ไม่เห็นผมด้วยครับเร็วพี่เร็ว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 เหลืออีกแค่2อันเอาพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาช่วยผมซ่อมมาช่วยผมซ่อมคนเราก็มีพลาดกันได้ ผมจะไม่พลาดอีกแล้วครับเมื่อกี้นี่ผมเฟลไปนะฮะ ทีนี้บอกเลยผมจะไม่พลาดจริงๆฮะ เดี๋ยวสิพระโธ แล้วเขาไม่เห็นผมหรือไงเนี่ย killer เนี่ยอาจจะไปไล่ฆ่าอีกคนอื่นหรือเปล่า ดีแล้วครับเนี่ยผมเรียนการช่างมาก่อนเนี่ย ถึงไม่ลงล็อก 100% แต่ก็ทำได้ฮะ ไม่พลาดบอกแล้วรอบนี้ไม่พลาด ใกล้แล้วครับคุณผู้ชม เราจะประสบความสำเร็จในการเล่นเป็น Survivor เลยครับ พี่พลาดบ่อยไงตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนเหมือนผมไง นี่เป็นไงไม่มีพลาดบอกเลย อีกนิดนึงเอ้าแสดงว่าเพื่อนซ่อมอีกอันนึงแล้วครับโอเค เหลือแค่อันเดียวจริงๆจบอันนี้เราหนีได้สบายเลยครับคุณผู้ชม โอเคโอเคโอเคเราจะเป็นอิสระทางออกเปิดแล้วไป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  โอ้โหสบายเลยครับตานี้ ชิวๆเลยครับเหมือนกูมาวิ่งเล่นแค่นั้นแหละไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> จริงๆ โอเคโอเค สบาย มาเดี๋ยวเปิดเองพี่เปิดประตูหนี เป็นไง เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไปไหนล่ะพี่ไม่ออกด้วยกันเรา เรียบร้อยครับสบายเลยอย่างนี้เอาไปแล้วครับ ไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้นครับวิ่งออกก่อนแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหรอดครับผมคือผู้รอดชีวิตครับ สุดจริงๆฮะ หนีออกมาได้ สนุกนะส่วนตัวผมชอบนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับทางคอมพิวเตอร์เลยนะครับ กราฟิกเนี่ยสวย สภาพแวดล้อมเนี่ยก็ทำออกมาได้ไหลลื่น น่ากลัวจริงๆนะครับผม นะฮะ เกมนี้ก็มีให้โหลดฟรีครับ เขาจะเปิดให้ดาวน์โหลด 28 เมษายนนี้ครับ ทั้งทาง Android นะครับ ผ่าน Google Play แล้วก็ iOS ผ่าน Apple Store Dead by Daylight Mobile NetEase ครับ ใครชอบแนว Survivor สยองขวัญมาเล่นกันได้นะครับ สนุกมากๆ แนะนำเลยจ้า ตอนนี้ผมขอเก็บเลเวลต่อแล้ว